เมาฉ่ำยำบันเทิง
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงสำหรับหนุ่มรุ่นใหญ่ใจอาสาอย่างไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์จริงๆค่ะที่เรียกว่าสร้างความเซอร์ไพรส์กับแฟนๆอย่างมากเพราะว่าตอนนี้หัวใจกำลังเป็นสีชมพูช่วงนี้ใครได้เจอหนุ่มไทด์ก็เป็นต้องคอมเมนต์แซวเรื่องความรักเพราะหน้าตาจะดูสดใส lucky in love มากเป็นพิเศษโดยสาวคนนั้นไม่ใช่คนอื่นคนไกลแต่คือนางเอกสาวทับทิมอัญญรินทร์ธีราธนันพันธ์ที่ซุ่มปลูกต้นรักกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วและถึงแม้จะมีอายุห่างกันกว่า ยี่สิบแปด ปีโดยไทด์ เอกพันธ์อายุ หกสิบสอง ปี ส่วนทับทิมอัญญรินทร์อายุ สามสิบสี่ ปี แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหากับความรักครั้งนี้เลย ล่าสุดทั้งคู่ออกมายอมรับผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ โดยไทด์ได้ออกมาเปิดโมเมนต์หวานน่ารักกับนางเอกสาวอย่างทับทิมไว้ว่าเล่นเรื่องไหนเขาก็เป็นลูกเราเป็นพ่อ คลุกคลีกันสิบกว่าปีแล้ว สิบห้า ปีได้ น้องเขาก็น่ารัก เรารู้สึกมีความผูกพัน ถามว่าตอนนี้เป็นพี่ชายคนสนิทใช้คำนี้ได้ไหม ไทด์ก็บอกว่าได้ พร้อมทั้งเผยโมเมนต์หยอกล้อกันหวานไปอีก จนนางเอกสาวต้องบอกว่าโดนแกล้งตลอดตั้งแต่สมัยถ่ายรายการ ไม่เพียงแค่นั้น ไทด์ก็บอกอีกว่าแม่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องมองตาปริบๆแต่แต่แต่ความหวานทั้งคู่ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เมื่อไทด์ยังออกมาเปิดใจเรื่องราวระหว่างความสัมพันธ์กับสาวทับทิมในรายการนิวพาซ่าที่ได้พาไปล้วงลึกความรักของพี่น้องฝาแฝดท็อปไทด์ว่าเป็นยังไงบ้างโดยบินก็แซวน้องชายว่าเอกพันธ์เขาจะเป็นคนที่หัวใจสีชมพูตลอด เขาจะขาดไม่ได้ เขาจะกุ๊กกิ๊กของเขาตลอด ก่อนที่หนุ่มไทด์จะยอมรับว่าคุยคุยอยู่ ขณะเดียวกันบินก็ยังบอกอีกว่าความรักกับสาวคนล่าสุดเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าจะแต่งงานกันแล้วเหรอ จะแต่งกันไหม อ๋อ ปีนี้ยังไม่แต่งเพราะยกช้างไม่ขึ้น ซึ่งแม้ทางหนุ่มบินจะไม่ได้พูดชื่อออกไปตรงๆ ว่าสาวผู้ครองใจคนนั้นคือใคร แต่ภาพอินเสิร์ตของรายการก็ชัดเจนว่าเป็นสาวทับทิมไม่ใช่ใครที่ไหน เล่นเอาฝาแฝดอย่างหนุ่มไทด์หัวเราะลั่น แล้วบอกว่าตอนนี้ดูๆกันไปก่อน คบกันไปก่อน ถ้าใช่ก็ใช่ยังไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ ต้องดูให้กาลเวลา เรื่องแบบนี้ละเอียดอ่อน เราอายุมากแล้ว วางแผนก้าวเดินต้องระวัง เอาคนนู้นคนนี้มาเป็นของเรา ถ้าไม่ใช่จะเสียหายน้องเขา นอกจากนี้ท็อปก็บอกทิ้งท้ายอีกว่า ด้วยความที่เขามีลูก ลูกก็เป็นสาวแล้วก็ต้องคุยกัน ผมเห็นใจ ถ้ามีได้ก็ดีใจกับเขา แต่ถ้ามีไม่ได้ก็ตามนั้นแล้วกันท่ามกลางแฟนๆที่ได้ยินบทสัมภาษณ์สุด exclusive ล่าสุดก็ต่างใจฟูไปตามๆกัน แถมได้คลายความสงสัยว่าทั้งคู่เป็นอะไรกันแน่ เพราะหากได้ส่องความสนิทของคู่นี้ก็มีให้เห็นถึงความสวีทหวานเต็มสองตากันมานานแล้ว พร้อมเข้ามาแสดงความยินดีกับความรักต่างวัยสนั่นโซเชียล บอกเลยว่าหวานฉ่ำ อายุต่างกันแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในความรักความหวานของคู่นี้ใช่ไหมล่ะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ